คนแอบรักธาตุดินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้เนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ Emperor โอ้ น่าจะอยู่ในจุดที่เรามีความนิ่งมากขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะรู้สึกว่ากำลังถือไพ่เหนือกว่าหรือเปล่า หนึ่งคือเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่อยู่เหนือเขาหรือว่าถือไพ่เหนือกว่าเขา หรือสองก็คือว่าเขาอยู่เหนือเรา แล้วเราก็ไม่ค่อยกล้ากับเขาเท่าไหร่นะคะ ความรู้สึกของเราวิ่งไปหาเขาเลยทำให้เรากลายเป็นอีกคนหนึ่งไป ก็เป็นไปได้ไพ่ใต้สำรับขึ้นสองถ้วยด้วย แสดงว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคุณมากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุยแล้วอยากจะคุยอยากจะคุยต่อไปเรื่อยๆเนาะคุณน่าจะรู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีนะคะ อืม แล้วเป็นยังไงเอ่ยคนแอบรัก ขอนึงมาให้ Emperor หน่อย Emperor คืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะแอบรักแอบชอบคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเรา หรืออาจจะมีอายุมากกว่าเรานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากกว่าเราก็ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นที่หนึ่งของเราเลยอะไรเงี้ย เป็นคนที่ใช่แบบโดดพวกมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ Temperance หนึ่งถ้วย เอ้า เขาทำเหมือนมีใจด้วยเปล่า เขาน่าจะทำเหมือนมีใจนะ เลยทำให้เราเองก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ ดูเลยแล้วกันว่าเขารู้สึกไงกับเราเนาะ นึกถึงเขาไว้นะคะ หกไม้เท้า ควีนถือถ้วย The Star เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาแฮปปี้นะคะ ที่เขาได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือว่าเรื่องความบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาแฮปปี้ที่ที่ได้อยู่ในสังคมเดียวกับคุณเนาะ เอ่อ แต่ทีเนี้ยไม่แน่ใจว่าเขายังมีรักเก่ารักก่อนของเขาที่เขายังยังลืมไม่ได้หรือเปล่านะคะไพ่ขึ้นมาให้ควีนถือถ้วย ถ้าคุณกับเขาไม่ได้เคยคุยหรือสานความสัมพันธ์กันมาก่อน อาจจะเป็นอดีตของเขาที่เขายังปล่อยวางไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเริ่มต้นน่ะอาจจะต้องใช้เวลานะคะ จริงๆมีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาหนึ่งใบผมมองว่า เขาน่าจะอยากให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่าค่อยๆทำความรู้จักกัน คือจริงๆเขาน่าจะมีความรู้สึกชื่นชมอะไรบางอย่างในตัวคุณเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าถามว่าเป็นในเรื่องของชู้สาวขนาดนั้นหรือยังผมมองว่ามัน มันยังติด มันยังติดที่ปัญหาบางอย่างอยู่เนาะ อืม ขอนึงไหมควีนถือถ้วยหน่อย ควีนถือถ้วยคืออะไรเอ่ย สิบถ้วย เอา เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าเขามีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นปัจจัยหลักนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะก้าวไปยังไม่ได้ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็แล้วแต่นะคะ บางท่านเป็นคนแอบรักที่เราเองก็มีพันธนาการของเราอยู่เหมือนกันเนาะ เอ่อ โอ้หรือถ้าเขาเคยผ่านการแต่งงานมาก่อน หรือว่าเคยมีใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเติมเต็มมากๆมาก่อน อาจจะมีช่วงเวลาที่อะไรหลายอย่างมันมันไม่เป็นแบบที่คิดนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยเหมือนคนที่อยากอยู่คนเดียวมากกว่า ยังไม่อยากที่จะจริงจังกับเรื่องความรักอะไรมากมายขนาดนั้นเห็นไหมแปดดาบยังบล็อกอยู่เลยนะคะ ยังเลือกที่จะกักขังตัวเองไว้ อาจจะด้วยสถานการณ์ที่กักขัง หรืออาจจะเป็นที่ความรู้สึกของตัวเขาเองก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างคุณก็มีความชื่นชมในตัวของคุณค่ะ แต่ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะคะ อืมอ่ะแล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันบ้างไหมเอ่ย สามถ้วย ก็ยังดูปรองดองอยู่นะคะ โอ้สองถ้วยด้วย แปดดาบ มันยังไม่เห็นไพ่ที่ไปถึงดวงดาวขนาดนั้นนะคะ ต้องบอกก่อน ระหว่างคุณกับเขาเท่าที่ดูในวันนี้ที่แตะได้ก็คือความรู้สึกที่ ได้คุยกันนะคะ ได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกัน คือบางท่านน่ะในตอนนี้อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นกลุ่มสังคมเดียวกันนอกจากเรากับเขาก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมแก๊งเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ยังอยู่ในวงโคจรด้วยกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้มีช่วงเวลาสองต่อสองด้วยกัน การคุยกันหรือการใช้เวลาด้วยกัน หรือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ อันนั้นมีโอกาสอยู่เนาะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังขนาดนั้นนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นแปดดาบนะคะ มันเป็นลักษณะของการที่ยังมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจหรือสถานการณ์มันยังไม่ได้สามารถปลดปล่อยให้คุณกับเขาได้ in love กันเต็มที่ขนาดนั้น หรือว่าก้าวข้ามผ่านจุดๆนี้ไปได้ขนาดนั้น เนื่องจากว่าใครบางคนอาจจะมีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีคนรักมากกว่าหนึ่งคน แล้วมันก็ค่อนข้างยากต่อการอธิบาย หรือถ้ามีอดีตที่ผ่านมาก็อาจจะยังเป็นอดีตที่ส่งผลกระทบกับปัจจุบันอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้สามถ้วยสองถ้วยมาเจอกันของลบมาแล้วที่หนึ่งถ้วย แน่นอนล่ะค่ะว่าจะมีช่วงเวลาที่หัวใจมันพองโตขึ้นมา มันถูกปลุกขึ้นมาใจมันฟูขึ้นมา เหมือนการเทเบียร์เย็นๆลงในแก้วแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาเต็มที่เลยนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังว่ามันอาจจะพุ่งมาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ยุบตัวลงไป ในจังหวะที่มันยุบตัวลงไป ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแล้วที่ผ่านมามันคืออะไรได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคนแอบรักในช่วงเดือนสองเดือนนี้หรืออาจจะหลังจากนี้คุณอาจจะมีช่วงเวลาที่เหมือนขึ้นรถไฟเหาะนะคะ มันขึ้นแล้วมันก็ลงมันขึ้นแล้วมันก็ลงแล้วคือมันไม่ได้ขึ้นแบบแค่นี้แล้วลงแค่นี้คือมันขึ้นอย่างนี้แล้วมันก็ลงอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ควบคุมจิตใจตัวเองไว้ให้ดีๆแล้วกันเนาะอ่ะโอเค ทีนี้คำแนะนำหน่อยละกันค่ะ ให้กับคนแอบรักธาตุดินนะ แต่ถ้าใครที่เคยคุยกันมาก่อน แต่ว่าตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เราแอบรักเขาแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังรักเราอยู่หรือเปล่า หรือว่ายังสนใจเราอยู่ไหม เดี๋ยวดูใน part ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ Commitment นะคะ หลายท่านน่าจะหมายมั่นปั้นมือว่าน่าจะเป็นคนคนนี้นะคะ อยากจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังเนาะ อืม เลยทำให้เราอาจจะมองข้ามเสียงเตือน หรือสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ ที่มีผลกระทบอยู่เหมือนกัน อืม เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะว่ารีเช็คดีๆแล้วกันเนาะว่าปัญหาของแต่ละความสัมพันธ์ในตอนนี้คืออะไร คือต้องบอกก่อนนี่การอ่านทั่วไปเนาะเป็นการอ่านโดยรวม ไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอปัญหาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นปัญหานั้นปัญหานี้แล้วแต่ ก็มาดูว่าปัญหาระหว่างเรากับคนคนนี้มันคืออะไร ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันน่าจะยังผิดที่ผิดเวลาอยู่ บางทีการปล่อยไปก่อนอาจจะดีกว่าก็ได้เนาะ พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ control บางทีเราอาจจะพยายามคว้าเอาไว้ควบคุมเอาไว้ โดยที่เราหลงลืมเสียงเตือนหรือสัญญาณเตือนอะไรต่างๆไป เพราะว่าเรากำลังมีความสุขกำลัง in love อยู่อะค่ะ แล้วสุดท้ายมันอาจจะนำพามาสู่ความรู้สึกที่เห็นไหม เจ็บปวดให้กับเราได้นะคะ เป็นไพ่ หัวใจครึ่งเดียวนะคะ อืม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็รักอย่างมีสติค่ะ ก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คือจริงๆเราเป็นชาวธาตุดินอยู่แล้ว เราจะมีภูมิต้านทานบางอย่างที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าธาตุอื่นๆนะคะ แต่ว่าลองไปเช็คพื้นดวงตัวเองนิดนึงเนาะว่าเรามีดาวจันทร์อยู่ที่ไหน เพราะว่าดาวจันทร์คือจิตใต้สำนึกลึกๆของเรานะคะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆของเรา มันจะเป็นการบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเรามีจุดเปราะบางแค่ไหนภายในจิตใจของเรา นึกออกไหมเอ่ย บางคนถ้ามีดาวจันทร์อยู่ในกลุ่มธาตุน้ำแน่นอนล่ะค่ะว่าเรามีความอ่อนไหวมากกว่าที่คนอื่นรู้หรือมากกว่าที่ตัวเรารู้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ภายนอกจะดูนิ่งๆดูแข็งๆแต่ข้างในอาจจะเปราะบางได้ค่อนข้างจะง่ายก็ต้องระมัดระวังไว้นะ